ເຕີມເກມມື້ນີ້ຜ່ານເວັບ Codashop ຮັບສະກິນສັດລ້ຽງຕົວໃໝ່ເລີຍທຸກຄົນທຸກຄົນເປັນສະກິນສັດລ້ຽງເປັດຕົວໜ້ອຍຄົນນ້ອຍນະຮະຂະໜາດເນາະໃສ່ຊຸດສີແດງແບບນີ້ເລີຍທຸກຄົນແລ້ວກໍຍັງບອກທຸກຄົນເຕີມເກມຄົບສອງຮ້ອຍກັບເຄສນ້ອງໆກໍຮັບເກີບໃໝ່ຟຣີທຸກຄົນເປັນເກີບກາເປັດນະຮັກແບບນີ້ທຸກຄົນ ຊຶ່ງໄອພີການເຕີມເຂົາແລ້ວກໍນ້ອງເຮົາກົດຮັບທັນທີເລີຍທຸກຄົນເນາະກົດປຶບແນ່ທຸກຄົນໃສ່ທັນທີແລ້ວກໍກົດເກີບທຸກຄົນໃສ່ທັນທີທຸກຄົນເນາະອ່ານີ້ກັນນີ້ເລີຍທຸກຄົນເນາະເວັບ Codashop ຄົນເນາະເຕີມງ່າຍສະດວກວ່ອງໄວທັນໃຈປອດໄພເປັນເວັບທີ່ດີກາຣັນຕີຈາກ ໄອ ພີ ໄດ້ເລີຍເປັນເວັບອັນດັບໜຶ່ງຂອງລາວເນາະທຸກຄົນສາມາດເຕີມໄດ້ທີ່ນີ້ເລີຍຜ່ານບັດລະເກົ່າບັດລະຫາໄດ້ນະຄົນເນາະລິງກອງວິດີໂອນີ້ເດີ້ກົດເຂົ້າເລີຍທຸກຄົນຮັລໂຫຼສະຫວັດດີອາເມລິກາຢູ່ກັບຊ່ອງ PP GAME ເດີ້ສະບາຍດີນ້ອງຄົນເດີ້ມາທຸກຄົນມື້ນີ້ພີ່ຈະມາສອນຍິງຫົວດ້ວຍປືນ Desert ຫຼືວ່າ ເອັມ ຫ້າຮ້ອຍ ຫຼືວ່າເປັນປືນອີກປືນຍາວຄົນເນາະທີ່ວ່າຍິງຫົວງ່າຍໆເລີຍອ່າກ່ອນອື່ນກ່ອນທີ່ເຮົາຈະໄປຍິງຫົວເຮົາກະເຂົ້າໄປໝ່ອງເລີຍທຸກຄົນໂຊນປີສຕາທຸກຄົນກົດເຂົ້າໄປປຶບອ່າທຸກຄົນດຽວພີ່ຈະມາສອນນ້ອງໆຍິງຫົວອັບເດດໃໝ່ລ່າສຸດທຸກຄົນບອກເລີຍວ່າຄົມແນ່ນອນທຸກຄົນໄຜສອນເອົາເອ້ຍເອົາສູດເອົາສູດໄອພີໄປໃສ່ເນາະທຸກຄົນເນາະບອກເລີຍວ່ານ້ອງໆກະຍິງຫົວຄົມຂຶ້ນເນາະເຮີ້ຍບອກເລີຍຄົນເນາະອ່າເມື່ອເຂົ້າມາຮອດໝ່ອງນີ້ແລ້ວເນາະກໍມາເລືອກເອົາປືນໝ່ອງນີ້ເລີຍທຸກຄົນກົດເຂົ້າໝ່ອງນີ້ເນາະເລືອກປືນທຸກຄົນປຶບອ່າທຸກຄົນກໍເລືອກເອົາປືນເນາະອ່ານີ້ເນາະ Desert ກໍໄດ້ ເອັມ ຫ້າຮ້ອຍ ກໍດີທຸກຄົນເນາະເພາະມັນຍິງຫົວໄດ້ຄືກັນນະທຸກຄົນເນາະອ່າເມື່ອທຸกคนเลือกแล้วปืนแล้วອ່າ Desert ກໍໄດ້ກັນທຸกคนเนาะแล้วว่านี่เนาะแล้วกับปืนยาวอีกอันหนึงทุกคนนี่เนาะเป็นปืนนี้เลยอ่าทุกคนปืนทุกปืนสามารถยิงหัวได้คนเนาะอ่าเดี๋ยวอ่าตอนนี้ไอพี่กับบ่ทันยิงคนเนาะก่อนอื่นต้องมาสอนน้องๆเทคอ่าระยะปืนก่อนทุกคนเนาะสมมุติว่าปืนอ่าปืนยาวคนปืนเนาะให้น้องวางเป้าแบบนี้ก็ได้คนเนาะแบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ดี แบบนี้ก็คักคนเนาะอ่าได้เบิดทุกคนเนาะเมื่อทุกเฮาดักไว้ที่วางเป้าประมาณนี้ทุกคนวางเป้าประมาณนี้เด้อว่าให้ประมาณนี้ก็ได้เนาะนี่ก็ดีนี่ก็ดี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 เบิดเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าเฮากะเอาหม้องนี้เลยดีที่สุดทุกคนหนึ่งเนาะสองสามอ่าการซ้อนเนี่ยจะกดตีน <laughs> บ่เป็นหยังทุกคนอ่ะเมื่อเฮาได้ปืนทุกคนเฮาก็ยิงงัดขึ้นทุกคนเด้อให้ทุกคนยิงงัดปึ๊บแบบนี้ยิงงัดงัดแบบ slow หนึงทุกคนเด้อแบบยิงงัดขึ้นปึ๊บฮอนเนี่ยก็ลั่นแบบว่าลั่นลูกปืนออกทุกคนลั่นลูกปืนออกมันเข้าหัวปั๊บมองนี่อย่างทุกคน <laughs> เดี๋ยวพี่จะยิงให้เบิ่งเด้อทุกคนเนาะมายิงอ้าวเอาว่าไอพี่บ่โดดไอพี่ยิงงัดธรรมดานะยิงแบบ slow นี่คนเด้อหนึ่งสองสามนี่ทุกคนบาทนึงกับเขาว่าทุกคนเห็นบ่แม่นบ่ทุกคนบอกว่าแตกแน่นอนน้องเอ้ยเขายิงบาทที่สองทุกคนยิงแบบ slow เนาะหนึ่งเนาะยิงแบบเก่าทุกคนเนาะสองบาทกับเขาว่าทุกคนมันง่ายเลยบ่พี่น้องเนาะก็ง่ายไปสิเนาะพี่น้องอ่าก่อนอื่นเราจะมาลอง Desert ทุกคนปืนยาวก็เรียบร้อยเนาะทุกคนเนาะก่อนอื่นก็จะลอง Desert ทุกคนโซ่ทาเต็นจักบาทกับพี่น้องมาเอา Desert ทุกคนจังหวะนี้จังหวะเฮาจูทุกคนจังหวะเฮาเล่นกับหมู่เนาะจังหวะเฮาหนึ่งหนึ่งทุกคนเนาะเฮาหนึ่งกับหมู่เนาะปุ๊บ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 ยิงงัดขึ้นโอ้ยกายทุกคนบัดนี้ มาทุกคนหนึ่งหนึ่งกับมูลคนหน่อยยิงกระเทินปั๊บบ่ถือทุกคน บ่ถือก็ยิงใหม่ทุกคนปั๊บนี่หัวแตกหนึ่งอะน้องเอ้ยปั๊บหัวแตกสองบ่ถึงน้องเอ้ยปั๊บเห็นบ่ทุกคนสี่บาททุกคนบ่เข้าบ่ถือโตเพราะบาทเนาะทุกคนอันนี้คือการ test แบบละเอียดทุกคนเนาะเดี๋ยวมา test หนึ่งบาทยิงสู้มาทำบ๊ายบายทุกคนยิงบ๊ายบายทุกคนยิงเกินเถิดปั๊บบาทหนึ่งอ่าเห็นบ่ทุกคน <coughs> กับประมาณนี้เนาะเดี๋ยววิธีหัวเดี๋ยวพี่จะเข้าไปเล่นโหมดนั่นเลยโหมดที่น้องๆอ่าไปยิงกันเนาะแล้วกันมาทุกคนแต่วันนี้เขาก็แลนใส่นะพี่น้องบ่ต้องย่านพี่น้องเพราะว่าฝึกมาดีเลยพี่น้อง <laughs> แลนใส่เนาะทุกคนแต่ว่านี่มาทุกคนกับปืน เอ็ม ห้าร้อย ทุกคนจังหวะนี้โอ้ยไปไอดอปทุกคน <laughs> เอาไอดอปเดี๋ยวเฮ้ยมีหมอหนึ่งเทิงๆเฮ้ยฮัลโหลหลีกคนทุกคนจังหวะนี้โอ้โดดแลนมาแบบนี้ก็หัวแตกแค่โหลเฮ้ยเดี๋ยวแต่ว่านี่โอ้ยจับมาทุกคนถึงยิงทุกคนแต่ว่านี่เจ๊อีเจ๊จะมาสุกแลนมาเนี่ยก็หัวแตกสองค่ะน้องบ่ถึงอีกจังหวะนี้แบบนี้ก็บ่ถึกจังหวะนี้หัวแตกสามทุกคนบ่ถึกจังหวะนี้เออทุกคนหัวแตกสี่ไปทุกคนจังหวะนี้เห็นบ่จังหวะนี้เงียบเงียบเงียบ
อายบ่ทุกคนวิธียิงหัวก็ง่ายๆเนาะแบบที่พี่สอนเนาะหวังว่าน้องๆจะฝึกแล้วก็ยิงหัวง่ายขึ้นเด้อถ้าว่าคลิปนี้มีประโยชน์ขอหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเด้อผิดขาดประการใดก็ขออภัยหลายเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายไปลาย